ส่อดราม่า งานหมั้นโต๋ไบรท์หลังจัดพิธีในโรงพยาบาล เข้าพิธีหมั้นแบบเรียบง่ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของนักร้องโต๋ศักดิ์สิทธิ์กับผู้ประกาศข่าวสาวไบรท์โดยงานหมั้นของทั้งคู่จัดขึ้นที่โรงพยาบาลเนื่องจากคุณแม่ของไบรท์นั้นอยู่ในช่วงรักษาตัว แต่ว่าล่าสุดก็ดูเหมือนว่าจะส่อแววดราม่าซะแล้วสำหรับพิธีหมั้นเรียบง่ายของคู่โต๋ไบรท์ที่จัดขึ้นในโรงพยาบาล โดยในทวิตเตอร์ได้แชร์โพสต์จากใต้เตียงดาราพร้อมกับคอมเมนต์กันอย่างดุเดือดเกี่ยวกับประเด็นนี้ โดยมีความคิดเห็นว่าในขณะที่หลายๆโรงพยาบาลลดการเข้าเยี่ยม จำกัดการเฝ้าห้องพิเศษไม่เกินหนึ่งคนใน ไอ ซี ยู คือไม่ให้เข้าเยี่ยมเลย ให้โทรไปสอบถามอาการญาติหรือสายตรงเข้าเยี่ยม วิดีโอคอลหาญาติทางบ้านเอา privilege นี่ดีจริงๆว่ะ ญาติคนอื่นเขาก็อยากเข้าเยี่ยมเหมือนกันแหละ หรือรามานี้ไม่เคร่งเหรอ บางคนก็ได้คอมเมนต์ว่าตอบในฐานะคนที่ทำงานอยู่รามา แต่เป็นอาคารอื่นนะคะ รามาจำกัดการเยี่ยมตั้งแต่ระลอกแรกแล้วค่ะ ส่วนระลอกสองนั้นมีคำสั่งว่าห้ามเยี่ยมผู้ป่วยทุกกรณีค่ะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าในกรณีนี้เขามีการขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษไหม แต่ส่วนงานอื่นๆจำกัดแค่คนไข้ที่เร่งด่วน และไม่ให้ญาติเยี่ยมเหมือนเดิมค่ะ บางคนก็แชร์โพสต์พร้อมกับโพสต์ว่าตอกย้ำความเหลื่อมล้ำอันดับหนึ่งของโลก ดูเอาเถิดความ privilege ที่ตัวเองมีกดทับเบียดเบียนคนอื่น ในขณะที่ญาติคนไข้เขาเยี่ยมคนไข้ได้ไม่กี่คน แต่มีครอบครัวดาราบางคนใช้อภิสิทธิ์ตรงนี้ในการสู่ขอและหมั้นกันในโรงพยาบาล เออนะเลิศนะ บ้างก็บอกว่า get นะว่าอยากอยู่กับครอบครัว แต่ใส่แมสหน่อยก็ดีค่ะ ถึงเป็นห้องพักพิเศษอะไรยังไงก็ไม่ได้มีผู้ป่วยคนเดียวอยู่แล้ว อย่าใช้ความ privilege ที่มีแบบเห็นแก่ตัว บางคนก็บอกว่าพี่ที่ทำงานแม่อาการโคม่า อาการคือลุ้นวันต่อวันกว่าจะเข้าไปหาได้ที แทบกราบกรานหมอ แต่ก็น่าวงการบันเทิงอะเนาะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ